การมองไปด้านหน้า คาดการณ์เรื่องในอนาคตตามแบบแผนในสิ่งที่เรียนมา หรือหลักวิชาที่พอผนวกเข้า มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน แต่บางครั้ง การมองด้านหลัง ฟัง เรื่องเล่าในอดีต อาจเป็นรุ่นต่อรุ่นที่มีมาในอดีต อาจสำคัญไม่หย่อนกันใครที่สามารถ นำทั้งสองอย่างมาผสมผสานกัน คือมองหน้า และมองด้าน ให้ครอบคลุม กลายเป็นเส้นบางๆกลายเป็นเส้นบางๆให้อยู่ทางสายกลาง สิ่งนี้อาจจะกลายเป็นสะพานให้เราสามารถก้าวข้ามข้อผิดพลาด ดีไม่ดี อาจจะช่วยทำให้เรานั้นสามารถคุมเวลาความสำเร็จ จริงอยู่ การก้าวข้ามข้อผูกมัด จะไปสู่ความเจริญหน้าที่การงานที่ตนเองคาดหวังไว้ แน่นอนครับ เหมือนกับเราเดินบนถนนแห่งความปวด เจ็บแน่นอนปวดแน่นอน พลาดก็เจ็บหนัก พลาดน้อยก็สามารถจะทุเราเดินไปสู่หมายได้ กับความสุขเหมือนสายลมที่ผ่านเรามีความสุขบ้าง มุมมองคืออะไรมุมมองนั้นเป็นเสมือนกรอบความคิดถ้าคิดถูก ในทางที่สร้างสรรค์เป็นจริง แล้วก็เข้าสู่ความเป็นจริงความคิดที่เป็นข้อจำที่อาจจริง ผมพูดเรื่องเทวดา ในคลิปก่อนๆเข้าสู่กันฟังเทวดาคลิปก่อน เล่าแต่ เกิดพระยานาคพระยาครุฑ พระแม่ธรณีพระแม่โพธิ์สุ พระแม่นางกวักเทวดาในชั้นต่างๆในสวรรค์ชั้นตุมหาราชิกา วัตถุโรบาลทั้งสี่กล่าวมาบ้างตลอดป่าหิมพานต์สัตว์ป่าหิมพานต์ในบางส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เห็นว่า เป็นความเชื่อศาสนาจริงปานใดอ้างคัมภีร์ไตรภูมิคาถาที่มาจาก พระบิดทีนี้ ผมเล่าถึง เทวดาชั้นสูงใหม่ คือตามธรรมดาเทวดาจะสัมยกชั้นเรียกว่า สวรรค์ที่ กลุ่มแบบนี้มีเรื่องของรูปกลิ่นเสียง แต่แยกย่อยละเอียดน้อยมากต่างกันมีอยู่6ชั้นสูงกว่าสวรรค์6ชั้นเรียกว่าพรหมโลก ผมกล่าวถึงพรหมโลกก็คือขกาลพรหม ท้าวสหัสบดีพรหม แต่ครั้งนี้เป็นพรหมเหมือนกัน เป็นพระพรหมที่ถือว่าตัวเองนี้แน่มีฤทธิ์เดชใหญ่ไม่เคยกลัวใครคิดว่าโลกนี้เที่ยงแท้แน่นอนไม่อะไรเปลี่ยนแปลงซ้ำคิดว่าเองเป็นสร้างโลกสร้างจักรวาล จึงพยอม ในนอกเขตจังหวัด บางครั้ง ส่งเสียงลงมา รบกวนเทวดาชั้นต่างๆให้เกิดความสับสน แต่เทวดา พระพรหมนี้ ยังบุญอยู่บ้าง ครั้งหนึ่งองค์เดชพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ช่วงกลางคืนท่านพิจารณา เพื่อพิจารณาว่าสัตว์ ตนใดในโลกมนุษย์ในจักรวาลนี้ ที่พอแล้วจะปัญญารับรู้หรือเข้าข่ายในพระญาณของพระพุทธองค์ปรากฏว่าเชือกพกาพรหม เข้าไปข่ายในพยาน พอพระองค์พิจารณาแล้วเห็นว่า พรหมตนนี้ เป็นมิจฉาทิฏฐิแต่ถ้าการฟังดีๆหรือมีเวลาดีกลายเป็นสัมทิฏฐิกลายเป็นพยานในพระพุทธศาสนาได้เช่นกันอนาคต จะไปอย่างไรครับพระพุทธองค์นี้เป็นมนุษย์เป็นคนมีเลือดมีเนื้ออาศัยลมใจในการดำเนินชีวิตแต่ ฤทธิ์เดชคำว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่าน เหาะขึ้นไปหาพรหมถามว่าชั้นพรหมเนี่ย ไกลจากโลกไหม มีการเทียบง่ายๆสมมติว่ามีตึกเอาเป็นตึกก็แล้วกัน สูง4ชั้น6ชั้นตึกนี้เป็นถักแล้วโยนนี้นะลงมาจากชั้นพรหม4 เดือน6 เดือน ถึงโลกมนุษย์ ถ้าถามคุณเวลาไปกี่วันฤทธิ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเร็วกับกระพริบตาถึงชั้นพรหมทันที พอไปถึงชั้นพรหม ชั้นพรหม พระกาพรหมนั่งอยู่เห็นแขกเข้ามาในสถานที่แห่งเอง ยิ้มครับ นี่หรือเขาเรียกว่าสมณโคดม ท่านก็เป็นมนุษย์ เล็กๆนี่เอง ท่านกล่าวแล้วอาสนะท่านบอกว่าโลกนี้ไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอนโลกนี้เป็นอนิจจังไม่จริงท่านอายุไม่ถึง100เราเนี่ย เห็นโลกทั้งหมด เท่านั้นครับพระผมสยายตนสิตนมีความงดงามมีแรงต่างเจ้าเห็นหมด และ วะเหมาะได้พระเจ้าถามว่า ถ้าพูดไป ก็คงไม่เชื่อและไม่ฟังในหลังนั้นยิ่งยอดเต็มที่หู ไม่มีเข้าไปในรู จำเสริญตัวเองเพื่อตัวเองไง พระพุทธเจ้า ตรัสว่า พระพรหมท่านพระกาพรหมเอาอย่างนี้ไหม เอามาแสดงฤทธิ์กันเอาง่าย ที่หายตัวแล้ว คนหนึ่ง ไม่รู้ว่าหายไปไหนคนนั้น ถือว่ามีฤทธิ์ที่แต่หายตัวแล้ว หาไม่เจอหายก็ไม่เจอ แรงเหนือกว่าโอ้โห ท้าวพกาพรหม ยิ้มในใจเลยมนุษย์ก็จะเท่านั้นแหละครับ บอกอ่อนก็แล้วกัน ถือว่าเป็นบ้านพระหายตัวที หายไปที่ไหนไปอยู่ซอกไหนหรือไหนเรียนอยู่ไหนพระพุทธเจ้าบอกได้ชี้ได้หมด เอาละสิครับ ทั้งชีวิตไม่เคยมีใครจะมาท้าทายได้ขนาดนี้ ความเชื่อที่มีเต็มร้อย หูเริ่มเปิดแล้วประตูจะเริ่มเปิด อารมณ์ความละอายเริ่มมีเริ่มเข้ามาความอายใจเริ่มแล้ว พอเองแพ้ก็บอกเป็นเวลาพระพุทธเจ้าก็1 2 3หายตัวไป ปรากฏว่าผมใช้เดชหูทิพตาทิพส่องหาส่องอีก ก็ขอบเขตจักรวาลส่องหาตามน้ำลำธารตามป่าเขาตามที่ต่างๆไม่ เป็นต้องยอม อ่ะเรายอมแล้ว พระสมณโคดมท่านที่ไหนเจ้าแต่ในระหว่างที่พระเจ้าตัวไปนั้นมีเสียงสวดอยู่ตลอดนะครับไม่รู้อยู่ตรงนี้ เรายอมแล้วพระเจ้าถ้ายอมเราจะบอกเราศีรษะของท่านเท่านั้นครับ ความละอายขึ้นสติปัญญาว่าตัวเองน้อยกว่า ความละอายตัวเองน้อยกว่าความงดงามงดนี้น้อยกว่าแพ้มนุษย์มันสะเทือนใจ พอสะเทือนเสร็จพระองค์ ก็เทศนาโปรดทันที ท่านบอกว่า โลกนี้ เที่ยงแน่นอนเป็นอมตะนั้นอีก เป็นผู้ที่มีอายุยืน ท่านได้ ชั้นปฐมฌานมาเกิดพระพมาถึงสองชั้นปัจจุบันอยู่ชั้น3เวลาชั้นนี้มีมาก โลกเกิดดับเกิดดับจักรวาลพังทลายไปไม่รู้ถ้ายังนั่งหลับตาอยู่ไม่รู้อะไรเลยเพราะไม่รู้ก็เข้าใจว่าเองนี้เป็นคนสร้างโลกคนดูแลโลกที่จริงไม่เลยเป็นเพียงแค่ผู้พักพิงเท่านั้นคำเนื้อคำแต่หมายถึงสถานที่พักแห่ง รอเวลาให้เกิดสติปัญญาแต่นี้ไม่บำเพ็ญเพียรต่อเวลาที่จะเกิด เท่านั้นแหละครับ จิตใจที่มัน รู้ละอาย เข้าใจธรรมะเริ่มเกิดเจ้าเทพว่าบุญเก่าของท่านนั้นในอดีตนั้นท่านเคยเป็นพ่อค้าจิตใจที่งามเป็นผู้มีใจดีงาม ขุดสระเป็นวุ้นใหญ่ บรรจุน้ำมากมาย หน้าแล้งเวลาพ่อค้าถิ่นมามีเวียน500เวียนมาก็แบ่งน้ำให้กินให้อาบให้ดื่มสามารถหาอาหารในสระของท่าน เวลาชาวบ้านยากจนมา ต้องน้ำสัตว์ป่าต้องการน้ำท่านแบ่งให้ ท่านอิ่มใจทานท่านให้เพ่งว่าน้ำจิตใจตัวเองได้ทำบุญดีใจอิ่มใจ เวลาเกิดภัยต่างๆมีกลุ่มพญานาคราช ที่ร้าย เกเร มาร้ายชาวบ้านก็ใช้ความสามารถของท่านขับไล่พญานาคนั้นไปให้เขามีความสุข จิตที่มันเพ่งแต่ความดี ไม่คิดไปถึงทางที่ชั่ว พอท่านสิ้นชีวิตผลบุญอานิสงส์ให้ท่านเป็นพระพรหม ให้ท่านอายุยืน สิ่งที่ท่านพูด แน่นอนด้วยความยืนของอายุนั้น ใช่ เอานะครับจิตใจมันเปิดหูเปิดตามันลายเห็นแสงว่างยกมือขึ้นสาธุ พระกาม ผมที่ว่าใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าบรรดาทั้งมีฤทธิ์มากสุดก็เองแน่สยบมนุษย์ ตัวเล็กๆชื่อว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จากโลกมนุษย์ โลกมนุษย์เท่านั้นเป็นเครื่องยา นำพาไปสู่ต่างพาสู่ภูมิต่าง ภูมิเราจากอะไรเกิดจากทิฏฐิที่ถูกต้อง ตาม ละใช้เข้าสู่สัมมาทิฏฐิสาธุธรรมะจากพระพุทธเจ้าพอพูดถึงเรื่องทิฏฐิในทางพระพุทธศาสนา ไปหนังสืออ่านหนังสือคว้าถามพระท่านรู้ ซึ่งครับ ไม่ว่าระบบวิทยาศาสตร์มีพระพุทธเจ้า ระบบวิทยาศาสตร์นะครับ เชื่อในเรื่องของสสารดินน้ำลมไฟ กอบเขาเป็นรูปร่างของคนได้เป็นรูปร่างเครื่องไม้เครื่องมือได้พอเอาไขก็คือภาพดินเป็นดินน้ำเป็นน้ำ บุญบาปปรากฏ มีตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเรื่องวิทยาศาสตร์พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นทิฏฐิที่ผิดไม่ใช่สถานแห่งการไปสู่สุขที่จริง เป็นเพียงแค่เครื่องบรรเทาของบางส่วนเท่านั้น สุขได้เครื่องมือที่เข้าถึงอชิตะเกกัมพลเป็นเจ้ารัฐนี้วันหลังวันหน้าเราจะมาเล่าสู่กันฟัง พระพรหมที่ว่า เก่ง สยบยอมมนุษย์ โลกมนุษย์นี้จึงเป็นดินแดนที่ สมบูรณ์ทั้ง เครื่องหล่อเลี้ยงชีวิต สติปัญญา และสามารถ แปลให้คนที่มีทิฏฐิที่ดี พบความสุข ก้าวข้ามความทุกข์ได้อย่างถาวร แปลกแต่จริง